ดูวอลเลย์บอลสด ไทยพบกาตาร์ศึก Challenge Cup สองพันยี่สิบสาม รอบนี้แพ้ตกรอบทันที ดูวอลเลย์บอลสด ไทยพบกาตาร์ศึก Challenge Cup สองพันยี่สิบสาม รอบนี้แพ้ตกรอบทันที หลังจากที่ผงาดคว้าแชมป์ เอ วี ซี Challenge Cup สองพันยี่สิบสาม ได้สำเร็จทำให้วอลเลย์บอลชายไทยมีสิทธิ์เป็นหนึ่ง ใน แปด ทีมเข้าแข่งขันรายการ เอฟ ไอ วี บี Challenger Cup สองพันยี่สิบสาม เอฟ ไอ วี บี Challenge Cup สองพันยี่สิบสาม วันที่ ยี่สิบแปด วันที่ สามสิบ กรกฎาคมกรุงโดฮาประเทศกาตาร์เพื่อชิงตั๋วไปแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสี่ ต่อไป สำหรับโปรแกรมการแข่งขัน Challenger Cup สองพันยี่สิบสาม เอฟ ไอ วี บี Challenge Cup สองพันยี่สิบสาม วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ถ้าใครแพ้ก็จะตกรอบทันทีมีดังนี้ วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รอบก่อนรองชนะเลิศ ตูนิเซียพบชิลีเวลา สิบห้านาฬิกาตามประเทศไทย ยูเครนพบจีนเวลา สิบแปดนาฬิกาตามประเทศไทย ตุรกีพบโดมินิกันเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาตามประเทศไทย กาตาร์พบไทยเวลาเที่ยงคืนตามประเทศไทย ดูวอลเลย์บอลสด แฟนๆ สามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้ที่ วอลเลย์บอลเวิลด์ ดอท ทีวี หรือ คลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยจ้า มากกว่ามากกว่ามากกว่าดูวอลเลย์บอลสดน้อยกว่าน้อยกว่าน้อยกว่า ไทยพบกาตาร์ไทยพบกาตาร์